หนุ่มมาแล้วเอาคุยตายแล้วเดี๋ยวช่องกูปิวเดี๋ยวช่องกูก็ปิวได้ป่ะเนี่ยมันเตือนหนุ่มมาแล้วเดี๋ยวคราวนี้มันเตือนไอ้พุทธแล้วเด็กคนนี้ กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย หนุ่มบอกหนุ่มดิบอกช่องเตือน
อ๋อพี่ต่อได้พี่ต่อได้เป็นเสียง
ได้ได้ได้ต่อได้ต่อได้
ว่าพี่จะพี่ปิวไปใช่ไหมฮะพี่ก็
หนุ่มปิวเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่อ่ะเดี๋ยวคุยก็ได้ครับ
คุณหนุ่มคุณปิวเลยเหรอคุณหนุ่ม
มันบอกว่าคุกมันบอกว่าอะไรรู้ไหม
เออ
อนุวัฒน์คุกคามทางเพศพุทธะ ต่อนะครับทำไมต้องมีสำรองเพราะเนี่ย คือขึ้นกับใครปิวหมด
เออหนุ่มหนุ่มอย่ามาลวนลามมันนะหนุ่ม
งงมากเนี่ยบอกคุณกำลังแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศแล้วบอกเราไม่ได้ขายตัว ไม่ได้ขายตัว
หนุ่มเดี๋ยวปิวหนุ่มต้องใจเย็นเดี๋ยวปิว
อ๋อ ขอโทษขอโทษ
หนุ่ม
อ่าเล่าต่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
หนุ่มเล่าต่อค้างตรงที่อยากจะรู้เลยว่าสุดท้ายไปบอกแล้วว่าเขาบอกเขามีแชทอีกคุณหนุ่ม
อ่าเขาบอกเป็นแชทแชทเอาโอ้จะไม่ได้คำว่าแชทมันจะ
เอาไม่ได้อีก
อ้าวเขาบอกว่ามีข้อความคุยกัน
เออ
มีข้อความคุยกันมีข้อความคุยกันแล้วบอกคุณตำรวจครับมีข้อความคุยกันน่ะใครก็คุยได้เอาหน้าผมไปใส่ก็ได้อะไรก็ได้มันทำได้หมดแหละถ้าคุณหาข้อมูลใน Google คุณจะรู้เลยว่าผมคือผู้เสียหาย
เออ
ผมคือผู้เสียหายคนหนึ่งแล้วผมถูกแอบอ้างตลอดหลายในปีที่ผ่านมาผมก็ถูกแอบอ้างแบบนี้แต่ ที่คุณตำรวจบอกว่าให้ผมเสียเวลาสักนิดสักหน่อยยี่สิบนาทีไปสน.พหลมันไม่ใช่ประเด็นหลักครับประเด็นหลักมันคืออะไรรู้ไหมประเด็นหลักก็คือว่าถ้าวันหนึ่งสุไหงโกลกดำเนินคดีแบบนี้แล้วมีตำรวจเล่นด้วยแบบนี้เบตงดำเนินคดีอมก๋อยดำเนินคดีในชีวิตนี้
ใช่ ใช่
ไม่ต้องทำมาหารับประทานแล้ว
เออเออ
ถูกไหมไม่ต้องทำมาหารับประทานแล้ว
ใช่ใช่มันต้องวิ่งหาโรงพักอย่างเดียวเลย
ถูกก็ต้องวิ่งเนี่ยอ่ะพูดตรงๆนะมีแฟนเป็นตำรวจไปแล้วมั้งป่านเนี้ย
เออ
ถูกปะล่ะ
เออถูกถูก
คืออะไร ชีวิตนี้คืออะไร
นี่วันนี้ถึงขึ้นแทนวันนี้วันนี้ถึงขึ้นแทนนะเพราะว่าเฮ้ยเห็นข่าวนึกว่าบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงแล้วสุดท้ายหนุ่มสุดท้ายเนี่ยอยู่ๆผมเห็นว่าคุณบอกว่าตำรวจเนี่ยถอนทำไมมันถอนง่ายขนาดเนี้ย
คืออย่างนี้ มันเป็นคดีฉ้อโกงมันไม่ได้เป็นคดีอาญาเพราะมันเป็นคดีฉ้อโกงคุณป้าก็เลยไปที่สภ.อีกรอบหนึ่ง
เออ อ๋อ เออ
พอไปที่สภ.อีกรอบหนึ่งเพื่อไปถอนแจ้งความพอไปถอนแจ้งความเสร็จสับปั๊บตำรวจก็อาจต้องยุติเพราะไม่มีผู้เสียหายแล้ว
อืม
แต่คุณป้าเนี่ยไลน์กลับมานะแต่ได้ตอบคุณป้า
ว่า
อันเนี้ยสงสารคุณป้ามากๆ
ทำไม
คุณป้าบอกว่าคุณป้าขอโทษคุณอนุวัฒน์จริงๆคุณป้าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำเรื่องแบบนี้ให้คุณอนุวัฒน์เดือดร้อนเลยและคุณป้าไม่ได้ จะดำเนินคดีกับคุณอนุวัฒน์อย่างแน่นอนคุณอนุวัฒน์ป้าต้องขอโทษนะป้าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือผมว่าเสียเสียคือป้าเข้าใจไหมตาสีตาสาน่ะป้าไม่ได้รู้ข้อกฎหมายผมเห็นภาพป้าด้วยนะเพราะว่าช่องอะไปถ่าย
เข้าใจ อืมอืม
แล้วผมเห็นภาพป้าล่ะป้าก็คือชาวบ้านชาวบ้านคนหนึ่งที่เขาน่าสงสารมากก็ถูกหลอกพอถูกหลอกเสร็จสับปั๊บอ้าว
อืม ไม่ หนุ่มโทษที
มาเจอขั้นตอนแบบนี้
หนุ่มขอขอแทรกนิดนึงแล้วตำรวจเขาไปฟังใครอ่ะจนกระทั่งออกหมายเรียกผู้ต้องหาเป็นหนุ่มก็แสดงว่าป้าก็ไม่ได้ยืนยันอ่ะผมคาใจตัวนี้ตำรวจไปฟังอะไร
ถูก
เออ
คือผมผมก็คาใจเพราะในที่เสียงอ่ะ ที่เสียงที่อัดอ่ะป้าก็ยืนยันตั้งแต่ต้นว่าไม่ดำเนินคดี
เออ อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ขั้น
อืม
ต้องเรียกผมเลยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมันปิวเออผมก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนไอ้การสอบสวนเนี่ยมันไปดูหลักฐานมีหลักฐานอะไรยังไง
อืมอืม
เพราะว่าโดยปกติบัญชีที่โอนไปอ่ะ มันไปมันไม่ได้โอนชื่ออนุวัฒน์เฟื่องทองแดง
ใช่มันต้องไปหาปลายทางดิเช่นในกอ
มัน ถูกมันคือบัญชีม้าสามสี่คนที่โอนไปก็ต้องบัญชีม้า
เออ
ไม่ใช่เอาคนนี้เข้าไปด้วย
เออ
แล้วการดำเนินคดีกับพวกแบบมิจฉาชีพนู่นนี่นั่นอ่ะเอาจริงๆนะอันนี้มันจะเป็นบรรทัดฐานให้กับผู้ประกาศทุกคนอินฟูทุกคนเพราะทุกคนโดนแบบนี้หมดหนึ่งโดนคอลเซ็นเตอร์สองคือโดนเว็บ
ใช่ อืม ใช่
เว็บอ่า
อ่ะรู้รู้เออเอาไปใช้
ถูกไหมเดี๋ยวปิวอีกเดี๋ยวปิวอีกนะ
เดี๋ยวนี้เป็นเอ ไอ ด้วยหนุ่มถูกไหมเอาปากหนุ่มมาเอาคนนู้นคนนี้มาพี่อุ๋ยภาคภูมิไทยรัฐก็โดนโดนกันหมด
ถูก โดนกันหมดแล้วถ้าโดนกันหมดแล้วทุกคนเดโดนแบบนี้แบบเนี้ย
ใช่
แล้วไม่ต้องเดินทางไปทุกสนเลย
เออเออเขาขอโทษไหมสุดท้ายตำรวจขอโทษป่ะหรือไม่ขอ
ถูกไหมอ่ะ คือตอนเช้าสิบโมง
เออ
พนักงานสอบสวนโทรมาขอโทษ
อ่า
ว่าเออขอโทษนะครับนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเออเหมือนที่เขาบอกอ่ะเดี๋ยวก็ไปพหลโยธินแล้วกันนู่นนี่ผมบอกมันไม่ใช่ประเด็นนั้นครับ พี่รู้ไหมอ่ะผมพูดตรงๆนะพี่พี่รู้ไหมผมน่ะมันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นกับผมทุกวัน
อืม อื
เกิดขึ้นกับผมทุกวัน
ม อืม
แต่ไม่มีตำรวจสอนอไหนหรือสภไผ่เออสภไหนในประเทศไทย
ทำอย่างนี้
ที่ดำเนินคดีกับผมมีพี่คนแรกคนเดียวจริงๆมีพี่คนแรกคนเดียวจริงๆ
อืม โทษนะหนุ่มหนุ่มผมถามเลยยศอะไรเอาแค่ยศร้อยตำรวจเอกพันตำรวจตรีพันตำรวจโท
อุ้ยจำไม่ได้จำไม่ได้
แหมหนุ่มต้องจดเลยนะนี่มันคือเก็บประวัติเราเลยนะ <laughs> ต้องจดจำเลยนะ
เข้าใจว่าไม่ไม่ไม่ปกติขอโทษนะทุกวันนี้พกหมายอยู่ในกระเป๋านะแต่ก็เออออกจากร้านมาเอากระเป๋าไว้ในร้านคือก็เลยก็เลยบอกมีพี่คนแรกเป็นคนเดียวมิฉะนั้นเนี่ยคือเราอยากให้ใช้ดุลพินิจดุลพินิจพิจารณาไต่ตองด้วยและที่สำคัญคือน้องเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์ผู้บังคับบัญชาที่ลงเข้าไปดูสำนวน
เออ อืม
น้องก็ไปสัมภาษณ์ผู้บังคับบัญชาแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าดูจากสำนวนแล้วเนี่ย มันไม่ถึงอนุวัฒน์อยู่แล้ว
อืมทำ
เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกอย่างมันก็คือคาใจ
อืมอืมอืม
แล้วทัวร์เนี่ยขอโทษนะตอนนี้อันนี้ขอบคุณเอ่อโซเชียลมีเดียมากทัวร์ไปลงสภนะทัวร์ไปลงตำรวจที่บึงกาฬ
อืม
แต่ไปลงผิดสภ แต่
ไม่เพราะเราพูดจังหวัดใช่ป่ะมันเลยกลายเป็นสภเมืองโดนหรือเปล่าหรือไงจำผิด
ถูก
เออเห็นไหมล่ะพอพูดจังหวัดมันจะลงสภเมือง
ตำรวจ แล้ว คนก็เข้าไปทัวร์ลงสภเมืองบึงกาฬจนตำรวจที่สภเมืองบึงกาฬเนี่ยเขาบอกว่าคุณอนุวัฒน์ครับคุณช่วยไปชี้แจงหน่อยว่าตอนนี้ทัวร์ลงผิดที่ไม่ใช่สภนี้ตอนนี้ทัวร์
แล้วสภไหนอ่ะ แล้วสภไหน
โป่งให้
โปงให้อ่าอ่าเข้าใจตรงกันนะอ่า และ
เข้าใจไหมอ่ะ
เออเข้าใจเข้าใจผมยังรู้สึกเดือดเลยว่าต่อไปผู้ประกาศทุกคนไปในประเทศไทยมันจะโดนอย่างนี้กันหมดแล้วนะ
คือ ก็เลยบอก ใช่ไงแล้วอินฟูก็โดนกันหมดเพราะว่ามันมันไม่คือคอลเซ็นเตอร์เนาะในร้อยปอยเปตอ่ะ
เออ อืม
เอาอย่างนี้ อันเนี้ย มีหน้าที่คืออะไรนะต้องมานั่งชี้แจงทุกวัน
ผมให้
เออเจ้ามานั่งชี้แจงทุกวันว่าอะไรรู้ป่ะต้องมานั่งชี้แจงว่ารูปนี้คุณอนุวัฒน์เป็นพรีเซนเตอร์เงินกู้ไหม
เออ
บอกว่าขอโทษนะหน้าที่การงานผมดีผมจะไปทำอย่างนั้นทำไมช่วยคิดนิดนึง
อืม อืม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 
อันนี้คือต้องชี้แจงทุกวันเพราะใน
อืม
โซเชียลเนี่ย พวกมิจจี้เนี่ย มันเอารูปไปใส่ทุกวันแล้วมันก็ยิง
ใช่
ad โปรโมททุกวัน
ใช่แล้วคน
เรา
คนเข้าไปดูเป็นล้านนะคนเข้าไปดูเป็นล้านนะ
โอ้ โอ้ เข้าใจไหมอ่ะอันนี้คืออันตรายมาก
เออ ใช่
ถ้าย้อนกลับไปคดีตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตำรวจไซเบอร์พี่พี่ไซเบอร์ก็น่ารัก
อืม
พยายามตามไปเส้นเงินแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามจับได้ไปสุดท้ายไปจบที่ปอยเปตก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
เออจริงจริง
เพราะว่าเขาก็บอกว่ามันเป็นคดีนอกราชอาณาจักรมันปอยปอยเปตมันทำอะไรไม่ได้ไปจบที่นายร้อยปอยเปตหมดถึงบอกไงบอกว่าเนี่ยเราปล่อยให้มันแบบฮึกเหิมแล้วก็หลอกคนไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวด้วยทั่วโลกอ่ะ
อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
มาตลอดเกือบสิบปีแล้วอ่ะโดยที่เราไม่ทำอะไร
อืม เออ
เจ้าหน้าที่เราพยายามจะทำแต่แม่งก็ทำอุ้ยขอโทษแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาพูดง่ายๆ
เออเออ เออ
ขยิบตาข้างเดียว ถ้าจะจัดการมันจัดการตั้งแต่ต้นแล้วชเวโกโกเห็นไหมตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตอยู่ไม่ได้ก็ไป
อืม อืม เออ
แต่อันเนี้ยไปตัดอะไรเลยก็ปล่อยขยิบตาข้างเดียวทำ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 แล้วคืออะไร ยู เอ็น ก็ออกมาว่าเป็นแบ็คลิสต์นู่นก็ออกมาโอ้ยเยอะแยะไปหมด
เออ อืม
แต่ว่าลุงหลานทะเลาะกันมันก็เลยเกิดเอาเดี๋ยวปราบแล้วกัน
เออเออ
ถูกไหมอ่ะ
เออขึ้นจริงนะเนี่ยรู้สึกขึ้นจริงนะเราเนี่ยตอนเนี้ยขึ้นจริงนะเนี่ย
ไม่ไม่จริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมพุทธเล่าให้ฟังนะ
เออ
มีคนฆ่าตัวตาย
เออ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 เดี๋ยวเปลวเดี๋ยวเปลวเดี๋ยวเปลว
เพราะเห็นหน้า อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษลืมอันนี้ก็
เออ มีคนจากไป
มีมี เอาเอาโอ๊ยสบายละโอ๊ยมีคนจากไป ชีวิตยากมากการโซเชียลตอนนี้มีคนจากไป เป็นหนี้สิบล้าน จาก เงินกู้หน้าอนุวัฒน์
เออ เอาเหรอ
ใช่และและและนึกสภาพสิเราจะรู้สึกเสียใจขนาดไหน
อุ้ย ใช่ใช่
คือทุกคนไว้ใจทุกคนเชื่อใจแต่สุดท้ายไอ้ความไว้ใจความเชื่อใจเราอ่ะมันกลายเป็นดาบสองคมให้มิตตี้มันเอาไปหลอกคนอื่นคนเห็นแค่หน้าอย่างเดียวเขาเชื่อถือแล้วเขามั่นใจว่าเราโอเค
อืม อืม อืมใช่
แต่สุดท้ายอ่ะมันกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้คนที่รักเราอ่ะ โดนหลอก
อืม
แล้วบางคนคือก็ตัดสินใจเลยเขาเขาเขาเขียนข้อความมาเลยเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วว่าเขาไม่คิดอยากจะอยู่แล้ว
อืม โอ้โหตายละ
เราเราเรายิ่งแบบสะท้อนใจถึงแบบเจอเรื่องนี้ทีไรก็เราก็รู้สึกแบบ มันไม่มันไม่ยุติธรรมสำหรับสังคมที่ไม่ยอมที่จะจัดการ
อืมอืมอืม
บางคนก็เป็นหนี้เป็นสินบางคนอ่ะเขาต้องหา คือหาเช้ากินค่ำเนาะเขาต้องการเงินไปหมุนแต่สุดท้ายมันคืออะไรสุดท้ายก็ถูกซ้ำเติมอีก
อืมอืม
สุดท้ายก็ถูกหลอกอีกแล้วมันคืออะไรอ่ะแล้วเราก็จัดการอะไรไม่ได้หรอ
อืมนั่นดิ
เราเราจะคุยกับแพลต
แล้วเราก็จัดการอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เราจะคุยกับแพลตฟอร์มอื่น เพื่อสกัดกั้นตั้งแต่ต้นไหมแต่ตอนนี้ไปสกัดหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งแพลตฟอร์มผลปรากฏว่าโตมาอีกเป็นร้อยแพลตฟอร์มเลย ทำไงอ่ะ
อืม
ทำไงก็ไม่ได้อ่ะ
อืม เออนั่นดิแล้วทำไงอ่ะ
ใช่ใช้คำเดียวทำใจแล้วก็มีหน้าที่คือนั่งอธิบายทุกวันนั่งเตือนทุกวันก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันแล้วอย่าไปว่าเขานะอย่าไปว่าชาวบ้านเขาเพราะบางคนอ่ะเพิ่งหัดเล่นโซเชียล
อืม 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 อ่าใช่
และบางคนไม่เคยรู้จักคำว่าพิษภัยของโซเชียลเห็นอะไรเชื่อหมดเจอข่าวอะไรเชื่อหมด แล้วก็เห็นอะไรไม่ใช่แม้ว่าเราจะไปบอกเขา ช่วยติดตามช่องจริงหน่อยก็ยังบอกเลยอันไหนคือช่องจริง
เออใช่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 
เพราะว่าถ้าคีคีไปดูอนุวัฒน์จัดให้ตอนนี้มีประมาณสี่สิบเพจ
เยอะหมด อืมอืม
ถูกไหมอ่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ให้เป็นบทเรียนวันนี้ที่เราคุยกันแล้วก็คือยังคิดอยู่เลยนะหนุ่มถ้าเกิดสมมติมันไม่ใช่ผู้ประกาศเป็นตาสีตาสาเขาทำยังไงวะเนี่ย
ใช่
เออ
ไม่ขอโทษนะพออันเนี้ยมันถูกเผยแพร่ไปลงคลิป มีคน inbox เข้ามาเยอะมากนะ
เจออย่างนี้เหรอ
เขาบอกว่าเขาอยู่หนองบัวลำพูเขาต้องไปที่สงขลา
โอ้โห
จากคดีของตำรวจแบบเนี้ยเขาต้องไปที่สงขลาเพราะระบบยุติธรรมเรามันเป็นระบบกล่าวหา
โอ้โห อืม
พอมันเป็นระบบกล่าวหาเสร็จสรรพปั๊บเราก็ต้องมีหน้าที่ไปชี้แจง
ไม่แต่จริงมันต้องสืบก่อนถูกไหมโดยหลักแล้วทำข่าวกันมามันต้องสืบก่อนว่ามันใช่หรือไม่ใช่
จริง ไม่ ถูก มันต้องสืบก่อนใช่ไง
ไม่อยู่เขาบอกเป็นผู้ต้องหาเลยคืออันเนี้ยก็พูดเองว่าเฮ้ยตำรวจเหมือนกับไม่ได้ทำอะไรเลยคือเอาหลักฐานมาปุ๊บจับเลยโดยไม่สืบเสาะแสวงหาความจริงเลย
ก็ถึงบอกไงว่ามันอยู่ที่ดุลพินิจเพราะคดีแบบเนี้ยคดีแบบอนุวัฒน์อ่ะมันเกิดขึ้นทุกวันแต่ตำรวจใช้ดุลพินิจ ก็มีพี่คนแรกนี่แหละที่พี่ทำอย่างนี้
อืม
ถึงบอกไปถึงบอกไปมีพี่คนแรกแหละที่พี่ทำแบบนี้
<laughs> พี่เป็นตำรวจมานานยังอายุเยอะยัง
เออ น่าจะ พอสมควรแล้วล่ะ
อือหือ
น่าจะพอสมควรแล้ว
น่าจะเร่งให้แกเกษียณนะแบบเนี้ยนะจะได้รีบ
อย่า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 ก็คือไม่อยากจะทำร้ายใครเอาจริงนะ
ไม่เร่งให้เขาเกษียณไงเขาจะได้ไม่ต้องแบบเออมาทำแบบนี้อีกอืม
เออ อืมเพราะว่าเพราะว่าก็ก็ก็มีแบบตำหนิเขาไปอย่างสุภาพแล้วหลายเรื่องอะว่าแบบ
อืม
อย่าอย่างนี้นะแล้วแล้วก็คิดว่าหัวหน้าเขาคงเรียกเขาเข้าไปคุยแล้วล่ะ
เอออ่ะ
ว่ายังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ขอบคุณมากเลยคุณหนุ่มอนุวัฒน์เพราะขึ้นแทนฟังเรื่องแบบนี้มันเป็นประโยชน์กับสังคม
ไม่ ขอขอโทษนะ ส่งเออพุทธอภิวรรณจะปิวไหมไม่ปิวใช่ไหม
เออ ไม่ปิวไม่ปิวมาจำกัดคนดูแล้วไม่เป็นไรเอาเพื่อประโยชน์ของของสังคมก่อนอืม
ได้ยินดีวันหลังค่อยไปเมาส์ที่ช่องดีกว่า
เออมาสักทีเถอะคุณอนุวัฒน์ ได้ขอบคุณมากนะหนุ่มนะ
ได้ยินดียินดีคิดถึงคิดถึง
ครับครับ โอเคเหมือนกันเหมือนกันกำลังบอกว่าคนขยันมากเขาขยันมากตั้งแต่สมัยเขาเป็นหนุ่มๆอืมขอบคุณมากคุณอนุวัฒน์
ยินดียินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มันน่าจะโดนจำกัดไปหมดเลยเออเพราะฉะนั้นจบเนาะคุณผู้ชมฮะเราจบดีกว่าการเมืองวันนี้คงไม่เอาไม่ได้แล้วมั้งเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเออว่าเรื่องนี้ก็สำคัญ นี่ถ้าการเมืองมันไม่ปิวเลยเหรอวะนี่ขนาดเรื่องนี้ยังปิวเลย นี่ฮะ เออ ไม่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่ทำอะไรไม่เข้าใจ นัดปงกำลังไลฟ์อยู่เอาไหนนัดปงไลฟ์อยู่เหรอ เรียกมันดิเรียกมันดิแป๊บนึงเรียกไอ้